ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาถ่าย TikTok นะครับ แต่วันนี้นะครับจะขออนุญาตถ่ายแนวนอนนะเพราะว่ามีเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆหลายคนนะครับ เรียกร้องมาว่าอยากให้ทำ YouTube นะครับ ผมก็จะถ่ายในช่อง TikTok แล้วก็เอาไปลง YouTube ต่อเพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับถ่ายแนวนอนเลยนะครับผมวันนี้ลูกค้ามาจากอำเภอชุมพวงครับนครราชสีมาเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ มีอ่างล้างมือนะครับ มี ที่นั่งรอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเปิดนะครับ เดี๋ยว ให้เข้าไปดูนะครับ อันนี้เปิดเข้าไป ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับเพื่อนๆ นี่ให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุม ทำแบบนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมทำงานนะครับ โอเค ผมก็เพิ่งทำ YouTube นะครับเพิ่งทำ YouTube คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่2แล้วแหละนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนการสักนะครับ นี่ โอเค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการลอกลายนะครับ นี่ลอกลายนะครับ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนการสักนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่ายันสาริกานะครับ
อยากสิถามว่าน้องคนนี้มันคน
เส้นก็จะประมาณนี้นะครับ
แต่หัวใจก็หักอายหลาย อายหักน้องคือ เขา มันคงเป็นแค่วาสนาที่สอง
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับคิวแรกวันนี้ก็มาต่อคิว2นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคิว2นะครับคิวแรกก็เพิ่งเสร็จไปนะครับอันนี้เป็นคิว2ต่อเลยนะครับ ก็ การถ่ายนะครับความนิ่งอาจจะยังไม่ 100% นะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็ใน Facebook นะครับในเพจนะครับผม พิมพ์ไปเลยว่าช่างเสกสักลายบุรีรัมย์นะครับผมใน TikTok ก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวส่วนมากจะเป็นภาพเคลื่อนไหวอยู่ในช่อง TikTok นะครับส่วนภาพนิ่งจะอยู่ใน Facebook นะครับแล้วก็เพจก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับถ้าติดต่อผมก็จะเป็นทางเพจทาง LINE แล้วก็ Facebook แชทนะครับ แชท Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับผมไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่างเสกสักลายอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอกระสังนะครับคนเขมรนะมาพูดภาษาเขมรนะครับเจอกันทักทายกันได้นะครับผมอันนี้ก็เพื่อนๆเรียกร้องมาว่าอยากให้ทำ YouTube นะครับอันนี้ก็ผมก็จัดให้เลยนะครับผมเพิ่งทำนะครับเพิ่งทำความนิ่งความชัดของภาพอาจจะยังไม่ 100% นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผมบ๊ายบาย